ตั้งจะเก้าลายไหว
ต่างเก่าอยู่เลยต่างเก่าหลายเลย
เรื่องแซงนี่คือสิบ่น่ามีปัญหาดอกเพราะว่าอันเก่านี่ลื่นแซงบ่ได้เลย
บ่บ่ได้เลย <laughs> ปล่อยไหลไป
มาพบกับชุดแปลงคลัตช์นะครับผมวีโก้มาแต่เช้าเลยครับประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับผมตัวนี้เป็นคลัตช์ เก้าจุดห้า นิ้วแปลงเป็น สิบจุดสอง นะครับผมอ่าในชุดแปลงชุดนี้นะครับมีไฟวินนะครับแปลงแล้วเรียบร้อยนะครับทำหลุมอย่างดีนะครับในระยะก็จะเป็นชุดคลัตช์งาน OMC นะครับผมผ่าผสมนะครับเนื้อแน่นๆนะครับปีสองชั้นนะครับผมหน้าเรียบๆไม่ไม่เงาๆนะครับพร้อมลูกปืนนะครับลูกปืนกดลูกปืนปลายนะครับผมสำหรับวีโก้คันนี้นะครับมีอาการคลัตช์ลื่นนะครับลูกค้ามา remap แล้วนะครับรอบนึงหลังจากนั้นไปใช้งานในสักพักนะครับคลัตช์ลื่นอยากจะทำการถอดชุดคลัตช์เก่ามานะครับน่าจะใหม่เลยแหละเพราะว่าไปลองขับเมื่อกี้นี่กดคันเร่งรอบ สองพัน นี่ไปบ่ได้เลยนะครับขึ้นแต่รอบรถบ่ไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทำการถอดคลัตช์เก่าออกมานะครับ
ไหวไหมฮะ
Artlist dot I O.
อ่านะครับเดี๋ยวจะทำการใส่ประกอบเลยนะครับผมสำหรับชุดคลัตช์งาน OMC นะครับอ่ะ ใส่วีเลย
Music licensing reimagined.
ติดบ่บ่ติดบ่ติดผ่านเด้อ
หลังจากที่เอารถลงนะครับ ก็ทำการสตาร์ทเครื่องแล้วก็เช็คงานปรับตั้งนู่นนี่นั่นนะครับช่างนัดกำลังดำเนินการเฮ็ดให้อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังเอารถลงนะครับอ่าหลังจากที่เราปรับตั้งเสร็จนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะเอารถลงมานะครับ เอาไปลองนะครับ
คลัตช์ OMC นะครับแปลงจากเก้านิ้วครึ่ง เป็น สิบจุดสอง นะครับผม เป็นวีโก้เกียร์หน่อยนะครับเกียร์เล็กออกมาลองกับลูกค้านะครับผม อ่าแข็งกว่าคลัตช์เดิมอยู่นะครับ อ่าตัวนี้เป็นฝาผสม วีสองสั้นนะครับผม
อย่างดีเลย
ประมาณว่าสูอยู่
แม่นสู้อยู่
ตึงๆ
ตึงๆ แต่เที่ยวก็ตัวเก่านิ่มไปเลย
เร่งจนลื่นว่ะ
แม่น
รถนี้มันถูกหนักกว่าครับ
ก็สองตันสามตัน แล้วแต่ขับในเมืองก็สิปวดขาแน่เนาะ <laughs>
ใหม่ๆอาจจะวันชินได้ตั้งจะเก้าลายไหว
ต่างเก่าอยู่เลย อย่างดีอยู่ ต่างเก่าหลายเลย
เพราะว่าคลัตช์ใหญ่กว่าเก่าแล้วก็เป็นปีสองสันนำ
อืม
เรื่องแซงนี่คือสิบ่น่ามีปัญหาดอก
โอเค
เพราะว่าอันเก่านี่ลื่นแซงบ่ได้เลย
บ่บ่ได้เลย <laughs> ปล่อยไหลไป <laughs> โอเค
น่าจะทำความเร็วได้อยู่ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานแปลงคลัตช์นะครับหรือว่าแก้ไขคลัตช์ลื่นยกชุดเป็นชุดแปลงนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวครับอูจะเช็คงานนะครับเช็คงานเก็บงานก่อนที่จะส่งงานลูกค้านะครับ
เพิ่มเติมเป็นชุดวัดบูทนะครับผมหน้าดำเข็มทองนะครับหกสิบปอนด์พร้อมขาออโต้ไทเทนะครับผมอ่ะตอนนี้ช่างเขากำลังดำเนินการติดตั้งให้อยู่นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งวัดบูทเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็จะเอารถลงมานะครับล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ เราก็จะเช็คงานในส่วนต่างๆนะครับ
เสร็จที่เรียบร้อยนะผมสำหรับวีโก้แปลงคลัตช์จาก เก้า นิ้วครึ่งเป็น สิบจุดสอง นะผมหากว่าท่านใดสนใจนะผมยกคลัตช์แปลงคลัตช์นะผมทางร้านก็มีบริการรับเปลี่ยนคลัตช์นะผมคลัตช์ทางร้านก็จะมี OMC บี อาร์ ซี นะผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะผมติดต่อได้นะผมทางเพจ Facebook นะผมณอะไรซิ่งหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้านะผมสำหรับคันนี้ส่งงานเรียบร้อยนะผมโอเคครับ